ทีมพาดูที่ของเรานะคะไม่ได้เป็นนายหน้านะคะไม่ได้บวกกำไร ราคาที่ตั้งนะคะเป็นราคาจากเจ้าของนะคะ19 ไร่เปิดขายราคาไร่ละ 300,000 บาทนะคะฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยค่ะสำหรับที่แปลงนี้นะคะก็เนื้อที่19 ไร่3 งาน 26 ตารางวานะคะและที่สำคัญเลยจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะมีที่งอกนะคะเห็นไหมคะที่ติดภูเขาน่าจะเกือบ4 ไร่นะคะแล้วก็ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะเท่ากับเราซื้อแค่19 ไร่นะคะแต่ว่าเราได้ไปเกือบ25 ไร่เลยค่ะเห็นเป็นเพียงดอกหญ้าอย่าเดียดฉันด้วยค่านั้นสื่อความจริงที่ยิ่งใหญ่ชี้ให้โลกนี้รู้ว่าไม่มีอะไรอยู่ที่ใครจะคว้าไขว่สิ่งใดกันสวัสดีค่ะ สารากับรายการพาดูที่ก็อยู่กันที่ซอย 4 กลางนะคะตำบลนิคมกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะที่แปลงนี้นะคะแม้จะเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะแต่ก็อยู่ติดลาดยางนะคะเนื้อที่19 ไร่3 งาน 29 ตารางวานะคะเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จอนะคะด้านหลังนะคะมีพื้นที่งอกอีกประมาณ4 ไร่นะคะซึ่งมีที่งอกแถมฟรีนะคะเกือบ4 ไร่นะคะที่ติดภูเขานะคะขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะว่าที่ตรงนี้มีอะไรให้ทุกๆคนตื่นเต้นบ้าง
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ขายไหมอ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มก่อนลูกยิ้มก่อน เอา
ขายดิขายบอกขาย
ขายขายค่ะโอ้ยขายครับ
ทีเราจบทีเราบอกขายไหมขาย
ขายขาย
ใช่ไหมยาม
ขายเลยอันนี้รปภ.ไม่ต้องจ่ายค่าแรงที่แปลงนี้นะคะหน้ากว้างติดลาดยางนะคะประมาณ80 เมตรนะคะแล้วก็ลึกนอนเลยไปถึงสุดชายเขาเลยนะคะประมาณ350 เมตรนะคะในสวนนะคะก็มีหลายอย่างเลยอย่างที่เราเห็นนะคะต้นนี้ก็คือต้นผักหวานป่าค่ะมีมะพร้าวน้ำหอมนะคะมีขนุน จำปาดะนะคะมีต้นปาล์มอยู่ด้านหลังมีส้มโอมีกล้วยนะคะซึ่งที่นี่ก็จะทำสวนผสมนะคะถ้าเกิดว่าเราขายสลับกันนะคะสามารถทำรายได้ทั้งปีเลยค่ะ และก็สวนที่นี่นะคะก็ยังมีมะม่วงอกร่องนะคะซึ่งปลูกไว้ เกือบ80 ต้นเลยนะคะ เหตุที่แบบว่าสวนเนี่ย อาจจะดูรกๆหน่อยนะคะเพราะว่า ตอนนี้นะคะไม่มีคนดูแลเพราะว่าคนดูแลกิจการนะคะมีแค่คนเดียว ก็เลยดูแลไม่ไหวนะคะก็อยากส่งต่อให้เพื่อนๆสำหรับคนที่รักการเกษตรแล้วก็อยากมีสวนอยากมีที่เป็นของตัวเองนะคะเชิญเลยนะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าชอบที่สวนหรือว่าชอบพื้นที่แบบนี้นะคะสามารถพิมพ์คำว่าชอบใต้คลิปนี้ได้นะคะพิมพ์คอมเมนต์มาให้ซาร่าหน่อยนะคะเราจะได้หาทรัพย์ดีๆแล้วก็พื้นที่ที่ดินดีๆแบบนี้มาให้ทุกๆคนดูอีกนะคะสำหรับที่แปลงนี้นะคะก็เนื้อที่19ไร่3งาน26ตารางวานะคะและที่สำคัญเลยจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะมีที่งอกนะคะเห็นไหมคะที่ติดภูเขาน่าจะเกือบ4ไร่นะคะแล้วก็ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะเท่ากับเราซื้อแค่19ไร่นะคะแต่ว่าเราได้ไปเกือบ25ไร่เลยค่ะที่นี่ไม่ได้เป็นเขาใหญ่นะคะที่เห็นวิวแบบว่าทุ่งลาเวนเดอร์ที่นี่ไม่ใช่เขาใหญ่นะคะราคาจับต้องได้นะคะที่นี่คือด่านช้างซิตี้ตำบลนิคมกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อที่ตรงนี้นะคะทั้งหมด19ไร่3งาน26ตารางวานะคะเจ้าของขายเอง ย้ำเลยนะคะว่าเจ้าของขายเองนะคะถ้าเกิดว่าสนใจนะคะสามารถติดต่อนะคะทางเพจพาดูที่หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้นะคะหรือว่าโทรหาซาร่านะคะ061-562-5497 ค่ะทีมพาดูที่ของเรานะคะไม่ได้เป็นนายหน้านะคะไม่ได้บวกกำไรราคาที่ตั้งนะคะเป็นราคาจากเจ้าของนะคะ19ไร่เปิดขายราคาไร่ละ 300,000 บาทนะคะฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยค่ะในเมื่อรจนามาในป่านี้แล้วนะคะรจนา ก็จะได้ในสิ่งนี้นี่ก็คือหน่อไม้ที่หอมและหวานกินใต้ต้นกันเกลา หน่อไม้ที่นี่หวานมากๆค่ะ
คุณซาร่าคุณโดนหลอกหรือเปล่า
หวานจริง หวานจริงๆไม่ได้โม้นะ
เหรอ
จริงๆลองชิมได้อะ
กินดิบได้เลย
ที่ซาร่ากินโชว์นี่คือหน่อไม้เพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะคะเป็นหน่อไม้กินดิบ ก็คือกินดิบได้จริงๆนะคะ แล้วก็ confirm ว่าหวานมากเกิดมาก็เพิ่งกินเหมือนกันนะคะทุกคนสามารถพิมพ์ใน Google ได้เลยนะคะหน่อไม้กินดิบเพชรน้ำผึ้งเบอร์3เดี๋ยวเรามาดูต่อเขตอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะมีคูน้ำนะคะ มีเสาหลักมีคูน้ำแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาซื้อที่แปลงนี้จริงๆนะคะเจ้าของนะคะยินดีที่จะรังวัดให้ใหม่นะคะเพื่อที่จะสอบเขตให้อีกทีนึงค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยสู้เอลนิโยมาได้แล้วนะคะ บริเวณนี้นะคะก็คือบริเวณสระน้ำนะคะที่อยู่ภายในที่ดิน ซึ่งจะมีบ่อนี้นะคะ ที่จะใช้ร่วมกับเจ้าของเดิม ซึ่งบ่อนี้ ฝั่งโน้นนะคะจะเป็นที่ดินที่เจ้าของขายนะคะ แล้วก็ฝั่งทางนี้เป็นบ่อที่เป็นเจ้าของเดิมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนซื้อนะคะ อยากจะกั้นบ่อเป็นของตัวเองให้เป็นสัดส่วนนะคะ เจ้าของที่ดินก็มีดินให้อยู่แล้วนะคะ สามารถเอาดิน เดิมๆของบ่อนี้มาถมได้เลยค่ะ ซึ่งสามารถเอาดินนะคะ มากั้นต่อเขตได้เลย ให้เป็นสัดส่วนของเราได้เลย เพราะว่าที่ดิน2แปลงนี้นะคะ ก็เป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ แต่ว่าเจ้าของที่ดินขายแค่แปลงเดียวนะคะ ก็คือแปลงด้านหลังของซาร่าค่ะ ถ้าเกิดว่าซื้อที่วันนี้นะคะ แถมฟรีไปเลย วิวภูเขาพาโนรามาเลยนะคะ 360 องศาเลย เพราะที่นี่นะคะก็คือด่านช้าง และก็ขอบเขตที่ดินนะคะ หลังจากมีบ่อน้ำ ที่ที่จะขายนะคะ ก็เป็นทิวที่เป็นสวนปาล์มนะคะ แล้วก็ยาวไปถึงแนวภูเขาด้านหลังเลยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ซอย 4 กลางนะคะตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เนื้อที่ที่เจ้าของขายนะคะก็ 19 ไร่ 3 งาน 59 ตารางวานะคะ หน้ากว้างติดถนน 80 เมตรนะคะ ลึกจากถนนนะคะไปท้ายที่ดินประมาณ 350 เมตรนะคะ มีไฟฟ้า มีน้ำประปาผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็ที่สำคัญเลยสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้ามาซื้อที่ดิน 19 ไร่ เราจะได้ที่ดินเพิ่มอีก 4 ไร่นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่งอกที่เจ้าของจดทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ และนอกจากเราจะได้ที่ดินแล้วนะคะสำหรับที่แปลงนี้ยังสร้างรายได้แบบ Passive Income ซึ่งสามารถรับเงินต่อไปได้เลยนะคะหนึ่งเลยเราก็จะมีสวนปาล์มนะคะ ปาล์มเนี่ยรอบการเก็บเกี่ยวนะคะ 15 วันต่อ 1 ครั้งนะคะ จากที่คุยกับเจ้าของนะคะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 15 วันนะคะ ได้ประมาณ 1 ตัน ก็คือ 1,000 กิโลนะคะ ซึ่งตอนนี้ปาล์มก็กิโลหนึ่งก็เกือบ5 บาทนะคะ เราก็จะได้ประมาณ 15 วันได้ 5,000 นะคะ เดือนหนึ่งเราจะได้มีรายได้ประมาณ 10,000 บาทสำหรับปาล์มด้านหลังนะคะ และก็ในสวนผลไม้แล้วก็มีพืชอีกหลายชนิดนะคะ ซึ่งถ้าเรามาปรับปรุงแล้วก็ทำดีๆนะคะ รายได้ที่นี่ซาร่าคิดว่า 50,000 น่าจะทำได้นะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพนะคะ ที่สนใจการเกษตรนะคะ เพราะเหมือนบางทีถ้าเกิดว่าเรารอวันที่เราพร้อมนะคะ เราก็จะไม่มีวันที่พร้อม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเริ่มต้น เริ่มวันนี้เลยจ้ะสำหรับท่านไหนที่บอกว่า 19 ไร่มีทุนไม่พอนะคะ ก็ชวนญาติชวนเพื่อน ชวนคนรู้จักนะคะ มาซื้อแล้วก็หุ้นรวมกันก็ได้นะคะ ก็มีพื้นที่ที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้อีก 4 ไร่ฟรีๆนะคะ ที่แปลงนี้นะคะนอกจากจะเหมาะสำหรับทำบ้านสวนทำเกษตรนะคะ เพราะมีต้นไม้อยู่แล้ว บ้านพักตากอากาศหรือว่าโฮมสเตย์ ลานแคมปิ้งก็เหมาะมากๆนะคะ เพราะว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆ ลมดีนะคะ แล้วก็มีวิวภูเขา 360 องศาแถมให้ฟรีๆแบบนี้เลย ซึ่งพื้นที่แบบนี้หายากมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะได้เจ้าของที่ดินตัวจริงต้องขายนะคะ แล้วก็ย้ำเลยสำหรับอำเภอด่านช้างนะคะ มีไม่กี่ตำบลที่เป็นโฉนดครุฑแดง และที่นี่ตำบลนิคมกระเสียวนะคะ ที่แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จพร้อมโอนค่ะ